เรากลับมากันอีกแล้ว Plants vs Zombies Fusion กันอีกแล้วนะครับผมในเวอร์ชัน สามจุดสอง เป็นมีน้องคอมเมนต์คนหนึ่งคอมเมนต์มาว่า พี่ครับ Plants vs Fusion นั้นเขาได้มีการอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับ กดได้ไหมอ่ะ อ๋อ มันน่าจะเป็นการเล่นแบบ ไม่มีรีจำกัดเหรอ ใช่ปะไหนลองกดไปที่ กดก็ไม่ได้ ต้องกดถ้วยรางวัลเหรอ ถ้วยรางวัลใช่ แล้วไม่มันดูคุ้นๆฮะ เหมือนมันเหมือนเหมือนมันจะให้เราเก็บรูปภาพเหรอ อ่า นี่ครับทุกคน อ๋อ นี่เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอ ย้ายมาอยู่ในเครื่อง เหมือนจะเป็นเครื่องฟิวชั่นนะครับ ด่านแต่ละด่านที่เราเล่นมาหมดแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด่านสระน้ำกลางคืนหรือว่าบนหลังคาเล่นมาหมดทุกอย่างแล้ว แสดงว่าเขาเอามารวมในนี้หมดแล้วเหรอ คือตอนนี้อะอะไรวะเนี่ย ผมเริ่มงงไปหมดแล้วว่ามันเริ่มเล่นยังไงก่อน <coughs> โอ้โหแหมมีการเอฟเฟกต์แบบจอดับด้วย <laughs> ไหนขอมาดูตัวฟิวชั่นหน่อยสิ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นกล่องของขวัญไม่ให้ใช้ อืม โอเค เดี๋ยวขอมาดูฟิวชั่นตัวอื่นก่อนละกัน ของฝ่ายโฟนนี้จะเป็นโฟนฟิวชั่นตัวเก่า ของฝ่ายตัวใหม่ๆ น่าจะอยู่ด้านล่างกว่าทุกคนนะครับ เขามีการบอกวิธีผสมไหมอุ้ย อีหยังวะเนี่ย <laughs> อันนี้ฟุปเปอร์ชัดๆอู้แล้วถ้าเป็นต้นไม้กินคนนะอ๋อ อ๋อ เหมือนร่างนี่ไง ร่างที่เราผสมกับ ต้นไม้เรืองแสงทุกคน อันนี้จะเป็นร่างใหม่หรือเปล่า ไอตัวนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ อีกอย่างก็ไม่รู้วิธีผสมด้วย หรือเอาง่ายๆคือมันไม่ใช่ต้นไม้ของ อ๋อ นี่เหรอ ระเบิดเมา ระเบิดเมาเราไม่เรายังไม่เคยใช้อ่ะ ราคาหนึ่งร้อย อันนี้ระเบิดเผาวัน อันนี้ระเบิดเผาวันใต้น้ำพริก อันนี้มีแล้วเราเห็นไปแล้วครับ เห็นไปแล้วกะละมัง เห็ดกะละมัง อันนี้เคยเห็นไปแล้วครับ โอ้นี่ไง อันนี้ผมยังไม่เคยเห็นน่ะ สควอตเหล็ก วอลนัทกระบองเพชร วอลนัทดาว วอลนัทฟักทอง วอลนัทกะหล่ำ วอลนัทข้าวโพด แม่ เหมือนเวอร์ชั่นนี้จะมีการวอลนัทเพียบเลย มีตัวฝามหัวปืนกลก็มีฮะ และมีตัวนี้ด้วย บิน เห็ดเชอร์รี่บอม พัดลมระเบิด พัดลมน้ำแข็ง ดาวระเบิด วอลนัทกระเทียม แตงโมตัวเล็กที่ยังไม่โต มีแค่ไม่ใช่เป็นลูก มันยิงจะเป็นเนื้อเป็นเปลือก ตัวนี้ก็เป็นกระหล่ำน้อย นี่ทอไม้ไฟวอลนัท โห มีหลายอย่างแฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันดูแบบแปลกๆ ฟู ฟูนางเงือก <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เออเออระเบิดวาน โอ้โห รูปฟงวานก็มี นี่ฟงอะไร ฟงไฟปะ แล้วเนี่ย โอ้โห เผ่าวันเห็ดเมา อันนี้ปืนกล ปืนกลเกาะนะครับ ผมเรียกปืนกลเกาะ เฮ้ย มีตัวหลากหลายที่ผมไม่เคยเห็น โอ้ อันนี้ อันนี้น่าสนใจ ฟักทองกินคน และนี่ก็เป็น อ๋อ นี่ไง คราวนี้เขาเพิ่มวอลนัทพริกมาแล้วทุกคนเห็นไหมผมดูจากใบไม้ข้างหลังอะรู้เลยว่าเป็นวอลนัทผสมพริก แล้วก็มีวอลนัทผสมฟักทอง ฟักทองผสมตะวัน ฟักทองกระเทียม อันนี้น่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า น้องเห็ดอาทิตย์ผสมกับน้ำเห็ดน้ำแข็งเหรอ มันตัวแปลกๆเพียบแล้วเนี่ย เออ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ เชอรี่บอม อ่าฮะ อันนี้เชอรี่บอมบอม ไฟระเบิด สควอตระเบิด สควอตเชอรี่บอม สควอตแตงโม แล้วก็ปืนใหญ่กระหล่ำ อ๋อ สามารถเอาปืนเอาปืนใหญ่กระหล่ำผสมได้แล้ว มีตัวไหนอีกไหม มีอยู่หลายอย่างเลยเฮ้ย อ่าลากซูเปอร์มาแล้วครับ ไม่มีซูเปอร์มาใหม่ เนี่ยเหรอซูเปอร์ใหม่ เป็นเห็ด ครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งขาว ว้าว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 เหมือนว่าจะมีการเพิ่มซูเปอร์มาใหม่ครับทุกคน ถึงจะเพิ่มซูเปอร์มาใหม่ แต่ผมก็ไม่รู้วิธีการผสมอยู่ดีนะครับ อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย ผมยังไม่ได้ไปดูข้อมูลก่อนจะมาเล่นนะเนี่ย ก็เลย part นี้กะว่าจะเอาของที่มันเป็นแบบผสมง่ายๆก่อนนะซูเปอร์อาทิตย์น้ำแข็งส่วนนี้ทีเด็ดสุด โอ้โห อันนี้ร่างชาโด ชาโดชัดๆ ผมอยากลองผสมตัวนี้มากเลยอะตอนต้นไม้กินคนชาโดเนี่ย นี่ก็ร่างใหม่ละไมหมด โห ดูดูมันจะโหดขึ้นนะเนี่ยโอ้ย นี่เป็นร่างแบบทนทานเหรอ แม่ภาษาจีน อ่านไม่ออกเลยเรา มันมันมันก็บอกฝูทุกคนเนี่ยแม่แม่มันบอกฝูนะ แต่ว่าอ่านไม่ออกเลย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจอ่ะ อยากลองผสมดูจะลองผสมดูก่อน เริ่มเกมได้ มา เอาแนวยาวนี่แหละ แนวยาวไป ถั่วลันเตากับพริกเอ้ย นี่ไง จึ๊บผสมพริกได้ โอ้โห นี่ครับกลายเป็นซูเปอร์ร่างพริก แต่ถ้าเป็นร่างซูเปอร์อีกทีหนึ่งมันต้องใส่พริกอีกใช่ปะ หรือว่าไม่ต้องใส่แล้วงั้นก็เอาเป็นตรึบนี้ร่างซูเปอร์ กลายเป็นร่างฟาร์มยิงไปเลย โอ้โหไม่ตายเมื่อกี้ทุกคน กลายเป็นร่างฟรียิงไปยิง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  โอ้โหข้างบนอึดมากไม่ตายครับไม่ตาย ทอไม้ไฟกับระเบิดแล้วก็ใช่ไหมผสมได้ไหม ไม่ได้ มันต้องใช้อะไรเนาะ โอ้ลืมไปปืนใหญ่แตงโมดีหว่า เฮ้ยลืมไปได้ไงวะเนี่ย กระสุนของเชอรี่บอมเอ๊ะกระสุนพริกอ๋อไม่ทำมันไม่ทำ damage ทุกคนเห็นไหม มันไม่ทำแต่ถ้าเป็นร่างธรรมดาร่างธรรมดายิงไงอะ เอ๊ะมันต้องผสมด้วยอะไรวะ ถ้าไม่ใช่แตงโม งงไปหมดแล้วอ่ะมาเรื่องการผสมอ่ะ ตัวที่ทำ damage เยอะมากที่สุดคือตัวนี้อ๋อโอ้ยสามารถสืบประวัติได้ด้วย เราผสมได้ร่างแล้วคือร่างนี้ ส่วนร่างสองยังผสมไม่ได้เออลองลองร่างนี้ไหมเหมือนจะเป็นร่างน้ำแข็งอะ ได้เปล่าวะ มากระลำเอ้ากระหลำก็ไม่ได้อีก เรื่องเยอะจริง เงินแล้วก็ ยิงเลยได้ไหมปึ๊บ ปึ๊บโอ้ได้ได้อยู่นี่ มันใกล้พังแล้ว วางเงิน วางเงินเฟดแล้วก็ จึ๊บ <coughs> แล้วก็จึ๊บ เพื่อยิงใส่พวกซอมบี้ และกระหล่ำกับดอกไม้ ปึ๊บกลายเป็นร่างสองนี่ ร่างซุปเปอร์ไม่ใช่ร่างสองเดี๋ยวนี้เริ่มพูดผิดบ่อยจังเลย โอ้ยตัวนั้นมันเข้าใกล้มาแล้วนะ ถ้าเข้าใกล้ก็ต้องใช้เป็นเห็ดเมา โอ้โห ระเบิด คุดคุดอือไม่ทัน น้ำแข็งได้ไหม ไม่ได้อีกแล้ว มันต้องการอะไรกันแน่วะเนี่ยต้องการร่างอะไรหืม ผสมนู่นผสมนี่ก็ไม่ได้ ต้องผสมอย่างไรถึงมันจะ ทำงานฮะ สามเหลี่ยมกับ เฮ้ยมีด้วยเหรอกดผิด <laughs> โอ้ my god ไม่แล้วกดผิด ตัวนี้กับอันนี้แช่แข็งแล้วก็กลายเป็นอีกร่างหนึ่ง อีกร่างหนึ่งปุ๊บ เอาไหมใหม่สามหัวกับ cherry bomb ปุ้มเรียบร้อย นี่จะยิงลูก cherry bomb เล็กๆออกมา แล้วก็เอาเป็นตัวนี้เพื่อที่ยิงบนท้องฟ้าได้ อยากรู้ทำ damage ยังไงเนาะสามหัว โอ้โหยังไม่ได้ทำ damage เลย วาง วางฝาหร่ายก็วางไม่ได้ ระเบิดจึ๊บวางหนึ่งลูก อ๋อ เป็นร่างนี้เหรอ วางอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นราชินีแล้ว เนาะใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหผสมมั่วซั่วไปหมดแล้วอะเอาง่ายคือมันทั้งด่ามันทั้งอะไรด้วยผมก็ไม่รู้วิธีการผสมด้วยไง คือแบบ มันมึนหัวไปหมดแล้วอะ <laughs> ผมจำของเวอร์ชั่นเก่าได้ แต่ถ้าเป็นของเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย ผมยิ่งหนักกว่าเดิมเลยกว่าจะจำได้มันนานนานนะครับทุกคน เอ้าเพิ่งเห็น มันมีฟูฟูกับถั่วลันเตาด้วย เอาตรงๆคือตัวที่ของเป็นอันใหม่เนี่ย ของเวอร์ชันใหม่เนี่ย ผมยังไม่ได้ผสมครบหมดทุกตัวนะก็ เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันเดี๋ยวผมก็ค่อยมาเตรียมอะไรให้พร้อมก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหากใครพอรู้ข้อมูลวิธีการผสม อันนี้ฮะ เดี๋ยวเรียกแป๊บนึง อ่ะนี่ครับผมเป็นฟูเปอร์ตัวใหม่นะฟูเปอร์ตัวใหม่นี่ผมไม่รู้จริงๆมันต้องผสมยังไงวันนี้โชคดีอย่างหนึ่งนะผมสามารถผสมเจ้าตรงนี้ได้ครับทุกคนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะวอลนัทดวงอาทิตย์พริกป่น <laughs> นี่ต้นไม้คิงคนชาโดหากใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อย และกระหล่ำดวงอาทิตย์นะครับกระหล่ำซูเปอร์ดวงอาทิตย์ ก็น่าจะมีอยู่เท่านี้แหละครับทุกคน อ่าโอเค หากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยว part หน้า part หน้าหากมีใครคอมเมนต์มาวิธีการผสมตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้น้องๆดูกันเลยนะครับ ผู้ติดตามก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปมากเท่าไหร่เนาะแถมคลิปของผมมันก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยหนุกหนานมันพูดไม่ออกอะนะมันก็มีท้อบ้างอะนะอ่าเดี๋ยวผมก็ต้องตั้งใจในการการทำคลิปต่อไปนะครับถึงจะไม่ค่อยมีเวลานะครับอ่าโอเคโอเค ผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย